แปลงผักลุงนั่นเดือนสิงหา ต้นคิด ต้นทุนบันเดือ ไปคิด
แต่ถ้าแม่งเหลี่ยไม่ถึงเลยจริงนะ
เออร้อยห้าสิบบาทนะเทียบได้ต้นทุนได้ร้อยห้าสิบอ่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งเนี่ยไปเยี่ยมเทียบไม่จ่ายทำไรมาคือคือวันไหนแต่ไปเยี่ยมค่ายไปเยี่ยมกะลงว่าไปเยี่ยมค่ายอะไรพักอะไร ซึ่งกินในครัวเรือนนั้นถ้ากินในครัวเรือนไม่ได้ค่ายไปเยี่ยมคิดว่าเป็นเงินแต่ไรถ้าเอาไปให้เผื่อนนะเอาไปให้คนนั้นคนนี้เอาไปให้นั้น คิดเป็นเงินว่ากี่บาทตาค่ายเนี่ยติค่ายติค่ายได้
อะไรอะไรที่นี่ปลูกด้านนี้
แม่งแม่งราเจือราก็มาไหม
ไม่
อ๋อ เออวันก่อนเดี๋ยวต้นบอกว่าพ้นมันตีใช่ไหม ซึ่งวันนี้ไปเยี่ยมก็เลยเอาไว้นั่นมาคลุมเจ้ะ
นั่นแหละทำร่างกายคุม
เพื่อคนมันลง เออทำตั้งกาคุ้มเป็นการแก้ว่าถ้าพ้นตีพัก
วันก่อนเออ
เสียหายกัน
นั่นเนี่ย
ทำลังกาคลุม
ผมร่างกายคลุมแต่มันก็คนมันไม่ดี
แต่ตอนนี้ เสียได้ยังยังไม่เข้ามาที่
ยังไม่ไม่
เออเนี่ยจำแป้นไว้แล้วแป้นไว้ตรงเนี้ย อืม เนี่ยแป้นไว้แล้วแป้นไว้แล้ว
อ่าเลย
สวยอะเลยหลัง
อะไรคนมาย่อทุกคนก็ว่าหวานคือที่ว่าแต่หวานจัดไม่มี
ต้องเราหลดน้ำไม่ไปกองกันอยู่เองเดี๋ยวไม่น้ำข้าม
เออ
ทำเลยนี่
เย่เย่ไอเด้อย่างนี้เรื่องมันนะ
ใช้ขี้หัวอย่างเดียวนี่
นั่นกะที่ว่าอันนี้ที่เอามาเศร้ากับดินแม่นั่นแหละ
อ๋อ
เอามาเศร้าดินตั้งตาคอยสัก ครึ่งเดือนนายซะ
อ่า
งานมันให้โหลนโหเลย
ยกละออกงัวนุกจะตรงนี้มันอ้วนมันไอ้นั่น หัวตายซ้ำโค้งเนี่ย
อืม อ๋อ
คืองานนั้นน้องจ๊ะ
เออจังหูเบอร์
จ้า
โอ้ยกินแม่นถึงงั้นเลยโผไหมเตรียมให้พร้อมไม่เหลวของงั้น
อ้อยกินนะอ้อยถากเนี่ยนะ
อ้อยตากอ้อยตากขึ้นกินตอนมัน
ตอนร้อนๆนั่นมันอ้อยถากอ๋อ
ต้นโอนต้นโอนที่ว่าปวดเราปวดช้ำแหวนปวดช้ำเหนียวมาใส่ในในโรงนั้น
ซึ่งจะ อืม
ถึงโผไหมเหลวเนาะ
โอ้
ขึ้นขึ้นแต่ทางนี้อ่ะ
ระวังอ้อยลาวไอ้นั่น
หน้าว่าทางนี้หน้าว่าไม่ใครปลือ
อ๋อยกไปติดรู้
เนี่ยนะไหวเด็ดทุ่งไหวตรงนี้แล้ว
อ๋อตอนที่มาสามร้อย
เราจ่ายพ่อยเพราะว่าบ้านนั้นนั่นมากระจ่ายพ่อยนะ
สามร้อยประมาณสามร้อยใช่ไหม
ท่านรอได้นะการเล่นกับ
อ๋อ
วัน
การน้ำ
วันหนึ่งคิดว่าสองชั่วโมงนะนะ
อืม
แต่ท่านมัน
โปะไม่จริงเนี่ยตอน
นั่นแหละ
อืม
โอ้ถ้าโหลดนั้นโหลดนานแต่ว่าถ้าโหลดทางงานเล่าชั่วโมงหนึ่งนะหรือครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าโหลดนั้น
ตีเป็นชั่วโมง
แต่ถ้าโหลดงั้นให้เล่าชั่วโมงหนึ่งถึงวันนี้ว่าถ้าโหลด ช่วงเช้าแล้วแต่ช่วงเย็นไม่ทั้งเนี้ย
พริกขี้หนูมาไป
ควิกควิกควิก
ไม่ได้เลยอ่ะ ผักกาด